เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเปลี่ยนโช๊คฝากระโปรงรถไถคูโบต้ากันครับ ของเก่านี่จะเป็นโช๊คคู่จะมีสองอันนะครับสำหรับคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เช่นเดิมครับของใหม่ก็สั่งออนไลน์มาเป็นของ ซี อาร์ อาร์ Product อันนี้ก็เป็นคู่หนึ่งเจ็ดร้อยหกสิบบาท โช้คขนาดนี้นะครับเราต้องใส่สองอันสำหรับคูโบต้า แอล อาร์ สี่ เจ็ดศูนย์แปด นะครับเพราะว่าถ้าอันเดียวเนี่ยมันจะยกไม่ไหวถ้าขนาดแบบนี้ เราก็ทำการนะครับถอดของเก่าออก ของเก่านี่มันไม่เด้งเลยนะครับไม่เด้งไม่ ยกไม่อะไรเลย ส่วนของใหม่นี่จะแข็งมากเลยผมก็จะใช้วิธีการเอาเชือกนะครับมาล้างไว้ แล้วก็ใช้น้ำหนักเรากดลงไปนี่นะครับผูกไว้แบบนี้ ถ้าไม่งั้นมันมันแข็งครับเราเอาใส่เนี่ยจะลำบากหน่อย ผมก็จะใช้ อ่าเอาเอาเท้านะครับ กดลงไปเลย มันไม่ถนัดนะครับผมก็เลยใช้ ปกติเราโถมน้ำหนักลงไปเนี่ยหาอะไรกดสักหน่อยหนึ่งเพราะมันจะเจ็บมือ อ่าผมก็เอาแบบง่ายๆนะครับเอาเอาเท้าเรานี่แหละเหยียบลงไปแล้วก็ดึงเชือกนะครับรัดไว้แบบนี้แต่ก่อน อาจจะ ลงไปขนาดไหนแล้วเราต้องวัดของเก่าก่อนเทียบของเก่าโดยใช้ของเก่านะครับว่าระยะน็อตน้ำมันเท่าไหร่ เราถึงค่อยกดลงไปแล้วเอาเชือกรัดไว้ แต่ถ้ามันสั้นไปนะครับเรารัดเกินไปก็ไม่เป็นไรพอเราเอาไปใส่ไว้สักหูหนึ่งก่อน ถ้ามันสั้นไปแล้วก็ค่อยๆคลายเชือกนะครับค่อยปล่อยให้น็อตมันตรงกับรูแค่นั้นเองนะครับของใหม่กับของเก่าเนี่ยความยาวมันไม่เท่ากันนะครับก่อนจะทำการเปลี่ยนก็อย่าลืมหาอะไรมาค้ำฝากระโปรงไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ได้แล้วเราก็ ค่อยเอาเชือกออก เรียบร้อยแล้วนะครับเอาเชือกออกแล้วก็เอาน็อตใส่หรือว่าเอาพวกสลักใส่ก็เป็นอันเสร็จนะครับ เดี๋ยวมา ทดสอบ ดึงนะครับ ขึ้นไปแล้ว โอเคนิ่มนวล สำหรับยี่ห้อนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทนแค่ไหนนะครับ ก็เพิ่งใช้เป็นครั้งแรกเหมือนกันสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อน ฝากกดติดตามกดใจกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ